สวัสดีครับ FC ลุงพลทุกทุกท่าน วันนี้คลิปนี้ก็ <coughs> เราก็จะมาพูดถึง หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ทุกวันนี้ มักจะมี ส่วนมากมักจะมีคำเปรียบเปย มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว <coughs> ว่าเป็นหมู่บ้าน ยูทูบเบอร์ <laughs> หมู่บ้านยูทูบเบอร์รู้กันเนาะ เป็นที่เดียวในโลก หมู่บ้านนี้ ไม่มีที่ไหน หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับเป็นหมู่บ้านแรก <coughs> ต่อไปนี้ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านกกอกนี้ก็คงจะไม่ต่างจาก ต้นไม้ใหญ่เนาะต้นไม้ใหญ่ ที่เขามีขาย ในที่เขาขายต้นไม้อะสถานที่ขายต้นไม้ คือเขา จะขุดออกมาแล้วก็ใช้กระสอบใช้ผ้าอะไรเข้าหุ้ม ต้นไม้ใหญ่ซึ่งถ้าขาด รากแก้วแล้ว มันก็จะไม่เหลืออะไรอ่ะนะต้องใช้ไม้ค้ำอยู่ตลอดเวลา พายุแรงมาก็ต้านไม่อยู่นะครับ เปรียบเสมือน ต้นไม้ใหญ่ที่ นำไปปลูกไว้ในกระถาง มันก็จะไม่มี อำนาจใดๆมองดูแต่เป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ถูกไม้ค้ำอยู่ตลอด และก็จะไม่เจริญเติบโตแล้ว มันก็เปรียบเสมือนหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ทุกวันนี้ก็พยายามมีคนเอา ถ้าเป็นต้นหญ้า ก็เหมือนมีคนข้างนอกเอายาพ่น มา เอายามาพ่นเพื่อควบคุม การเจริญเติบโตของหมู่บ้านนี้ ในภาคอีสานแห่งนี้ และ คนบางคนในภาคอีสานก็ยังรู้เห็นเป็นใจและก็ยังยุยงส่งเสริม ให้คนเขาเอายามาพ่นมาฉีด เพื่อควบคุมหมู่บ้านนี้ไม่ให้ใหญ่ไม่ให้โตไม่ให้เป็นที่ดังกังวานไปทั่วโลก ก็คนในภาคอีสานนั่นแหละเกือบครึ่งภาค ที่มีความรู้เห็นเป็นใจกับคนข้างนอก ที่เข้ามา แล้ว มาพูดมาหยุดมาฉุดมายั้งเพื่อไม่ให้หมู่บ้านนี้ ได้เจริญเติบโตและได้เป็นที่ท่องเที่ยว สถานที่แห่งใหม่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะในเมื่อคนในบ้าน ตัวเองแท้ๆไม่อยากให้ คนมาเที่ยวบ้านตัวเองนี่ <coughs> ก็หมดปัญญาที่ จะพูดแล้ว แค่ไปพูดตามกระแสคนอื่นไปฟังกระแสคนอื่นมาแล้วก็ มาหยุด นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจต้องไปหาข้อมูลว่าเป็นเพราะอะไร พวกเขาถึง พยายาม ทำลาย สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในบ้านตน นะครับ เพราะคนไม่กี่คนเอง ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในจังหวัดมุกดาหารและ เป็นหนึ่งใน ภาคอีสาน ถูกคนไม่กี่คนพยายามคอย เอายามาฉีดมาพ่นแล้วก็พ่นทุกวันทุกวัน ความเจริญเติบโตมันก็ช้าลง เหมือนดังที่เอาต้นไม้ ไปปลูกในต้นไม้ใหญ่ไปปลูกในกระถาง ความเจริญเติบโตมันก็ช้า ไม่มีใคร ในภาคอีสานเลยสักคนที่จะออกมาปกป้อง หรือว่าเอาต้นไม้ต้นนี้เอาไปลงดินซะ มันจะได้เจริญเติบโตและป้องกันไม่ให้คนเอา ยา ควบคุมการเจริญเติบโตของต้นไม้ มาฉีดมาพ่นทุกวัน ที่จริงๆแล้วคนอีสานน่าจะช่วยกันทนุบำรุงเหมือนต้นไม้ เอาปุ๋ยมาใส่ทุกวันทุกวันเอาน้ำมาลดทุกวันทุกวัน สักวันหนึ่งต้นไม้ต้นนี้ก็จะเติบโตและใหญ่โตขึ้นมา และเป็นสถานที่ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของภาคอีสาน ต่อไปก็จะมีคน มาอยู่ใต้ร่มเงา ต้นไม้ต้นนี้ กันอย่างเยอะแยะ ใบจะเขียวชอุ่มได้ เพราะคนอีสาน ไม่ใช่ว่ามาช่วยกัน มาช่วยกันห้ามคนที่จะมา เอาปุ๋ยมาใส่เอาน้ำมาลด มันก็น่าคิดนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่น่าจับตาแห่งอย่างมาก ผมมองว่าอีกไม่นานเนี่ยมันจะเป็นสถานที่อลังการและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ถึงแม้มันไม่ใหญ่โต เท่ากับสนามฟุตบอล แต่ก็มันเป็นจุดเด่นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ หมู่บ้านแห่งนี้มันก็ไม่ต่างไปจากเอาช้าง มาล่ามโซ่ไว้ ถึงแม้จะมีพละกำลังมหาศาล แต่ก็ไม่มีโอกาสได้แสดงกำลังนั้น เพราะมีคนพยายาม เพราะมีคนเอาล่ามเอาโซ่มาล่ามช้างไว้ นะครับ บางทีเราก็สิเมิดคำสิเวาอะเนาะ คนอีสานเหมือนกันแท้ๆแล้วทำไมต้อง มา เชื่อใครบางคนใครบางกลุ่ม เอาคำคำเดียว มาอ้างแล้วคนอีสานเกือบครึ่งภาคเชื่อกันเพราะคำว่าเนรคุณมั่ง อะไรมั่ง เป็นคนไม่ตรงตามนัดมั่ง เราก็ย้อนกลับไปถึงตัวเราเคย ตรงตามนัดเหมือนดังที่เขาพูดกันไหม ไม่มีใครสักคนหรอกครับมันก็ต่างก็ไม่ส่วนมากก็ไม่ตรงนัดแต่โดยมากแล้วคนบ้านนอกเราจะมีใจโอบอ้อมอารีกัน ในเมื่อไปแล้วไม่เจอก็นั่งรอ นะครับนั่งรอมันก็แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็เรื่องเนรคุณเนี่ยมันก็ คนอีสานหรือคนบ้านบ้านนอกเราก็ไม่ค่อยคิดกันหรอก เหมือนอย่างเรา ไปเที่ยวบ้านคนอื่นคนอื่นเขาเรียกกินข้าวอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปนั่งกินด้วยเขาก็เข้าไปนั่งกินด้วย เจ้าของบ้านคนบ้านนอกแล้วเขาจะดีใจมากเลยนะโอ้ยเรากินอิ่มหนำสำราญดีแล้วเขาจะมีความสุข เขาจะไม่มาทวงบุญคุณนะวันหน้าวันหลังไอ้นี่เคยไปกินข้าวบ้าน เรานะ เนี่ย โอ้ยวันนี้เดินผ่านไม่เคยทักทายเลยอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะไม่เคยพูด เขาจะไม่ค่อยพูดกัน ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยทวงบุญคุณเท่าไหร่ บางคนนี่ไปกินข้าวมื้อสองมื้อนี่ ถึงกับประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่า คนเนี้ยเคยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วนะ นี่ มันเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ดีนะครับ คนบ้านนอกเราอย่าไปทำนะ อย่าไปทำตามอย่างเน้อ อายชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนหันกลับมาดูว่าในหมู่บ้านเรานี้ในอำเภอเรานี้ ในจังหวัดเรานี้ในภาคเรานี้ ควรจะให้ความสามัคคีกันนะครับ ถ้าคุณไปหยุดยั้งตรงนี้แล้ว ความเจริญมันก็เกิดยาก เหมือนช้างที่ถูกล่ามโซ่ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่เอามาไว้ในกระถาง มันก็โตช้า ช้างที่ว่ามีพละกำลังมหาศาล พลังก็จะด้อยลงไปนะครับ ฝากกันด้วย อีสานบ้านเฮาแน่เนาะหยุดหลงตามกระแสได้แล้วครับ สวัสดีครับ ปูดปูด